สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ฮ่องกงนะครับ
มาชวนไปเที่ยวใช่ไหมชวนทุกคนมาเที่ยวเหรอ
จะมาเที่ยวด้วยกันก็ได้นะครับ
นะครับแล้วมาทำอะไรอยู่ครับ เออไม่ทัน
ดูภาพก็ได้
ครับชมวิวอะชมวิว ชมวิวนะครับ
เล่นกับซีรีส์อยู่อ่ะ
ส่วนพี่ดีเจเหรอครับ พี่เจก็ เอาแต่เล่นเกมนะครับจะพูดอะไรไหมจะพูดอะไรไหม
เนี่ย
พูดอะไรครับ พูดอะไรครับ
อะไรเล่นเกมจนเบอร์เลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮ่องกงครับจะมาเที่ยวด้วยกันไหมครับ
โอ้โห
หรือว่าจะเล่นเกมกับดีเจก็ได้ครับ
ครับ เอาละโอเคครับมาดีปีใหม่นะครับ